สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับเนาะทุกทุกท่าน คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าบ่เก่งบ่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป คลิปนี้ก็มายามเบ็ดรอบที่สองครับ ก็มาครับ สมุนคือเก่าครับนางสาวแดง โอ้ยบ่หลับบ่นอน เบาเทปละรับไปแล้วครับ ก็ได้มายามผู้เดียวพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ ก็เป็นสภาพนี้พี่น้อง เบ็ดคือจมน้ำแท้ แต่ก็บ่ติ่งบ่หยังเลยล่ะ เฮ้ยเบิ่ง มีหยังบ่ โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง ไม่ตีอยู่แต่บ่อยู่ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วครับ นี่ โอ้ ใส่งามอยู่พี่น้อง ขออนุญาตเก็บปลาก่อนพี่น้อง ใส่ลงไหนเนาะที่นี่ เสียปลาพี่น้อง บอกเก่งใส่ไปใส่ไปทิ้ง อยู่ใส่ละ เดี๋ยวพี่น้อง เอา นี่พี่น้องเรียบร้อยอีกแล้ว อืม ดู มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้หลุดพอดี โอ้ แต่แม่นบ่ได้พี่น้อง ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ อืม มีอย่างหลังนี่พี่น้อง ขึ้นหลากเข้าไปได้ข้างใน โอ้ บ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่บ่อยู่ไปเกาะใหม่ ขออนุญาต เคลียร์เบ็ดก่อนครับพี่น้อง อืม หลังนี้ ไปมุนอาญะยังสั่นแหละพี่น้อง โอ้บ่อยู่พี่น้อง หลุดครับ เอ้าอยู่ตัวนี้พี่น้อง โอ้นึกว่าแต่บ่อยู่เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้เห็นแต่เขียดนึกว่าแต่บ่อยู่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวมันจะหลุด โอ้ มือเดียว มาคนเดียวนะพี่น้อง นี่ครับ ไปยังไงล่ะ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนพี่น้อง ใส่งามๆครับ โอ้ ยุงก็หลายพี่น้อง อย่างนี้เลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว คุณ นวบนวบเลย ไปยังไปยัง คุณนะโอ้ยขั้นจุ่มน้ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องไปยังไปยัง โอ้โห โอ้ปลาดุกพี่น้อง เออปลาดุกไง เห็นไงครับปลาดุกไง โอ้ โอ้ยังงามเลยพี่น้อง โอ้ ตรงยังไม่ใหญ่เถอะ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนพี่น้อง เข้าไปแล้วครับ โอ้ หกเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ตรงหน้า โอ้หลังนี้คือ คักแท้พี่น้อง ไปใส่ละ โอ้มาอยู่แล้วมั้งพี่น้อง โอ้ย ฮะ ฮะโอ้ อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ปลาดุกใหญ่เลย ปลาดุกใหญ่มันสองแต้มแล้วพี่น้อง ขออีกสามโอ้ ลูกยังขึ้นไม่ใหญ่เลย เก็บปลาก่อนพี่น้อง ครับ พยายามเป็ดเสร็จแล้วพี่น้อง อ่า จากที่บ่าวเทพขอตัวไปนอนเนาะครับเนาะบ่าวเก่งก็ อ่ามายาม อ่าต่อจากบ่าว บ่าวเทพ ก็ได้มาอีก ห้าแต้มพี่น้อง ปลาคอสามแล้วก็ปลาดุก สองครับ ปลาดุกกับตัวใหญ่เลยพี่น้อง อ่า คืนนี้ก็ได้มา เก้าแต้มพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกันตอนเช้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมารอชมว่า ตอนเช้าเฮา อ่า จะมาอันคือคืนนี้บ่พี่น้อง เราติดตามเนาะครับเนาะรอเป็นกำลังใจให้บ่าวเก่งนำเนาะครับเนาะใน อี พี สองนี่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เช้านี้พาไป ยามเบิ่งเบ็ดครับ ยังฝนก็ยังครึมๆมาอยู่พี่น้อง มืดตึบมาอีกอะ ใส่ไปนี่แหละครับนี่ ยาวพูดแล้วครับนี่ คือ หลายแต้มอยู่พี่น้อง ในป่าเขานี่ครับพี่น้องใส่ไว้ บอบออะไรได้ห้างครับ ติดตามมาเลยครับ ไปครับ อ๋อไปทำไม หมุนอาญาเลยพี่น้อง อยู่บ่ล่ะ โอ้อยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ โอ้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ติด เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เอาไปสาวแดง ไปข้างนอกพี่ นี่ครับ ปลาดุกครับปลาดุกหน้า เอาขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ ต่อไปนะครับ เก็บใส่ไว้ในนี้ครับพี่น้อง อันนี้ใส่ไว้เขาสะเอา โอ้ปลากดพี่น้อง อืมอืมเอาเอา โอ้ปลากดตัวงามอยู่ พี่น้องปรากฏ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนพี่น้อง เช้านี้ก็เก็บเบ็ด เสร็จแล้วครับพี่น้อง เช้านี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับ ได้มาอีกสองแต้มพี่น้อง นี่ครับใส่ใน หน้าเขานี่ครับแล้วก็มี ดัก ใส่ปลากดไว้น้ำพี่น้อง คืน ก็ได้ปลากดมาตัวหนึ่ง ปลาดุกเนาะครับเนาะ เช้านี้ บ่ค่อยมานปานใด ครับ มืดเติบมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ เมื่อคืนก็ตกอย่างหนักเลย ช่วงนี้ก็ เข้าหน้าฝนแล้วครับพี่น้อง น้ำเหนือกำลังมา ก็คลิปนี้อำลาพระจากแล้วพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากกด ซับสไครต์ สั่นกระดิ่งให้น้ำเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เบาเก่งน้ำเนี่ย คลิปนี้ก็ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ